สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ ครับหลังจากที่เราเพาะกล้าเมล่อนไว้จนกล้าเราได้ขนาด แล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้ผมก็จะทำการ ลงกล้า ลงปลูกในถุงแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เริ่มโดยการ งดน้ำนะครับ1วันก่อนปลูก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้าง การปลูกเมล่อนเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก่อนการย้ายกล้าก็จะควรงดน้ำให้ต้นกล้า1วันนะครับ เพื่อให้พีทมอส วัสดุเพาะกล้าแห้ง ทำให้ดึงออกมาจากถาดได้ง่าย ไม่ทำให้รากขาด เพราะว่าถ้ารากขาดเนี่ยจะทำให้การเติบโตของกล้าเมล่อนเนี่ยชะงักไปนะครับ ไม่สม่ำเสมอครับ ส่วนเวลาที่จะ ย้ายกล้าเราต้องทำในตอนเย็นนะครับ ในตอนที่แดดไม่แรงมาก เพราะจะทำให้ กล้าเมล่อนของเราเนี่ยตั้งตัวได้ครับ ไม่โดนแสงแดดเดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะครับ เพราะว่า เรางดน้ำไว้1วันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าจะทำยังไง ครับขั้นตอนแรกก่อนที่จะลงปลูกเมล่อนนะครับ เราต้องมาผสมปุ๋ย AB ลงในถังน้ำของเราก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวก็มาผสมน้ำปุ๋ยกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่ ต่อไปกันครับ หลังจาก ผสมปุ๋ย AB เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตั้งเวลา timer นะครับว่า เราจะจ่ายปุ๋ยวันละกี่ครั้ง ครั้งละกี่นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนเนี่ยครับ มาขุดหลุมนะครับ ขุดประมาณให้เท่ากับ ความลึกของ ถาดปลูกของเรานะครับ ความลึกของถาดเพาะ กล้าจะได้อยู่ในนี้นะครับ เจาะรู ขุดหลุมไว้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามา ลงปลูกกันครับ ครับ หลังจากที่เราทำขั้นตอนอื่นเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนปลูกแล้วนะครับ ก็ เราก็ ก่อนจะปลูกเนี่ยเราต้องก่อนจะดึงต้นออกมาเนี่ยครับต้องบีบที่ รอบๆถ้วยนะครับ แล้วก็ใช้มือดันขึ้นมานะครับ พอวัสดุปลูกแห้งก็สามารถที่จะจับดึงขึ้นมา อย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะรากก็จะไม่ขาดแล้วก็จะ ออกมา สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ วางในถุงปลูกนะครับทีนี้ ครับหลังจากที่เอามาวางก็ทีนี้ก็เอา วัสดุปลูกของเราก็มา ถมนะครับให้รอบๆต้นกล้าของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ เสียบขาปักไว้นะครับ ที่ไว้ใกล้ๆไว้ตรงโคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็ ต้นนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะให้น้ำแล้ว เพราะว่ากล้าเราขาดน้ำมาเยอะแล้วนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการ ผูกเชือกโยงต้นเมล่อนแล้วนะครับมาดูกันว่าต้องทำยังไงนะครับทำช่วงไหนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะปลูกเมล่อนขนาดเล็กทดลองนะครับ หรือมีพื้นที่จำกัดนะครับ โรงเรือนการปลูกในโรงเรือนเนี่ย ก็จะช่วยลดปัญหาโรคและแมลงลดการใช้สารเคมีนะครับทำให้การปลูกเมล่อนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ ก็โรงเรือนขนาดเล็ก 2x3 ที่เรารับทำอยู่เนี่ยปลูกได้ 20-30 ต้นนะครับ 2x4 ก็ 30-40 2x5 ก็ 50 ต้นนะครับ โรงเรือนที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นวัสดุ เหมือนกับ โรงเรือนมาตรฐานขนาดใหญ่นะครับ เหล็กก็ใช้เหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมแข็งแรงประกอบถอดเองได้เลยครับ วัสดุแบบเดียวกับที่ใช้โรงเรือนมาตรฐานใหญ่เลยนะครับ ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ อายุการใช้งานเนี่ย 3-5 ปีแน่นอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตาม รับชมกันเรื่อยๆนะครับทริป เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจาก Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี สักระพี สวัสดีครับ